จินนี่ พอดีผมมีงานด่วนเข้ามา ผมคงพาคุณกับลูก ไปทานข้าวไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าวเหรอคะ
ผมขอโทษนะเจนนี่
ไม่เป็นไรค่ะ ไว้วันหลังก็ได้ คุณรีบไปทำงานเถอะ
ขอบคุณนะที่เข้าใจผม ผมรักคุณนะเจนนี่ พ่อขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรนะคะ
โอเคค่ะ
พี่เหวินกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
เจนนี่ เดี๋ยวก่อน มิน เจนนี่ คุณทั้งสองคนใจเย็นก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้คุณฟัง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มินคือภรรยาของผม ผมอยากมีลูกมาก แต่มินมีลูกให้ผมไม่ได้ จนผมมาเจอกับเจนนี่ ผมคบกับเจนนี่ จนมีลูกสาว อย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ
ภรรยา พี่เรียกเขาว่าภรรยา แล้วฉันล่ะ ฉันอยู่ในฐานะอะไร
เจนนี่ ผมขอโทษที่ผมไม่ได้บอกคุณว่าผมมีภรรยาอยู่แล้ว มิน ผมขอโทษที่ผมปิดบังคุณมาตลอด
ฉันผิดเองแหละ ที่ฉันมีลูกให้คุณไม่ได้ แต่คุณบอกฉันตรงๆ ฉันจะยอมปล่อยคุณไป แต่นี่คุณแอบไปคบกันจนมีลูกสาวโตขนาดนี้
มันเป็นความเห็นแก่ตัวของผมเองแหละ ทั้งมินและเจนนี่ เป็นคนที่ผมรักทั้งสองคน จะให้ผมตัดคนใดคนหนึ่ง